สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวปืนสั้นอัดแก๊สมือ 2 ให้ดูกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Double Bell นะครับ ตัว Glock 17 นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีแค่กล่องเปล่านะครับ กับ ไม้ แทงลูกนะครับ แล้วก็ ตัวโฟมนี่ก็จะปกติดีนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวปืนตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ งาน Double Bell นะครับ เป็น Glock 17 นะครับ ให้ดูเนื้องานก่อน ตัวนี้เป็นสกรีนลายนะครับ นี่มีร่องรอยนะครับ งานค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้สภาพ สวยเลย ก็เดี๋ยวจะยิงเปล่าให้ดูนะครับ จะไม่ได้ใส่ลูกนะครับ ให้ดูระบบนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับตัวชุดท่อ ตัวนี้เป็น Double Bell นะครับ ลูกสูบนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวยิงเปล่าให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ ให้ดูระบบกัน เติมแก๊สนะครับ ตัวนี้เวลาเติมแก๊สต้องเลื่อนจากตัวนี้ลงมานะครับ พวกตระกูล Double Bell Army เนี่ยก็จะ หาใช้กันง่ายนะครับ ไม่ค่อยราคาไม่ค่อยแรง แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีลูกนะครับ อันนี้สไลด์ค้างนะครับ สไลด์ค้างนะครับ เห็นเนาะ นี่ก็ถ้าใส่ลูกก็ยิงได้ปกตินะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สวยๆเลย Double Bell Glock 17 พร้อมกล่องนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ และยังไงติดต่อเนี่ยจะขึ้นมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ